ไม่แน่ แต่มุมน้ำเงินยกมือไม่ถูก
เทพนรสิงห์88นั้นหักปากกาเซียนสนามโพสโคมา2เที่ยว
แต่
นได้ข่าว
ของถ้วยพระราชทานมาแล้ว
ใช่ ใครจะคิดล่ะ
อดีตนั้นแชมป์ถ้วยพระราชทานสนามวัดท่าหลวงพระรามหลวงถึง3 ปีซ้อน
ตนได้ถ้วยพระราชทานเป็นสิ่งขาด
ใช่ไปครองเป็นกรรมสิทธิ์ครับ
ครับผม นี่นะครับเทพนรสิงห์ตัวจริงเสียงจริงครับ
เสียงจริงเลยครับ เจ้าแม่ประดู่ทองก็ครองถ้วยพระราชทานมาหลายๆสนามครับ
โอ้โห ครับ
ทั้งยะโสธรนราสุดครับ
ใช่ครับถ้วยพระราชทานของ สมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้าที่สนามยโสธรครับ
รู้นะครับว่าทหารหารหนุ่มห้าวจะสู้กับทีมงานปุ้ยประดาทองได้หรือไม่
ทีมงานปุ้ยประดาทองบวกทีมงานนาร้อง
เงาละ
ดูที่ว่าหาเขาบอกว่าทหารเรือไม่มีเบื่อรักครับ
ครับถ้าประสบการณ์ต้องยกให้ปุ้ยประดาทองครับ
ครับแต่จ่าท็อปก็ทีมชาตินะครับ
ครับผม
หัว ลูกผู้ช่วยยุทธจากหัวดงครับ ในท้ายเบียร์ครับจ่าเบียร์
นิ่งแล้ว
ใจเย็นครับมุมน้ำเงินใจเย็น
ผมเห็นจ่าท็อปจับมือกับปุ้ยอยู่เมื่อวานเนี่ย
ออก
ออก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 มาแล้วจ้า
ขามาแล้วครับท่านผู้ชมผู้มีเกียรติที่เคารพครับมาดูคู่ชิงชนะเลิศถ้วยพระราชทานครับดูที่ว่าเที่ยวแรกดูที่ว่าทั้งคู่ออกกันมาน้ำเป็นฟองฝอยฟอดน้ำเข้าหูเข้าตาจำหน้าจำตากันไม่ได้แม้แต่กุ้งหอยปูปลาอยู่ไม่ได้แล้วดูที่ว่าไอ้คู่นี้พายกันนัวเนียนัวเนียนัวเนียยิ่งกว่าผัวเมียตีกันว่าแล้วร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงเทพนรสิงห์88จะหนีออกจะหนีออกหรือไม่ในเมื่อร่องน้ำน้ำเงินสิ่งลายจากหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานรักษาบางจังหวัดชลบุรีเจ้าแม่ประดู่ทองลอยหน้าลอยตาหนีได้หรือไม่ได้
หนีได้หรือไม่ได้ตอนนี้กอดคอตะหมันเกยเสมอกันมาแล้วไม่ต่างคนต่างแป้มต่างคนต่างเปิดต่างคนต่างไปเท นอนสิงห์ในบนไดก็ไม่ย่นไม่ย่อไม่ท้อไม่แต่รองน้ำสีแดงตามสายตาเริ่มจะพายน้ำมาในน้ำเจ้าแม่ประดูทองไว้ประดูทองจ่าท็อปจ่าท็อปจะพายน้ำไหมวิ่งประดาทองก็บอกว่าไม่กลัวแล้วเว้ยประดาทองเคาะเคาะเคาะแล้วจ้า
เอาละครับปุ้ยประดาทองใส่180แล้วใส่180แล้วไม่ยอมแล้วปุ้ยประดาอัดเข้ามาอัดเข้ามาเทพลิงตามนิดน้อยไม่มากไม่ไม่ไม่มากไม่ตอนนี้ไอ้ปุ้ยอัดขึ้นมาแล้วไอ้
ว่าแล้วปุ้ยอัดมาแล้วปุ้ยอัดมาแล้วจะแบบประดูทองไม่ยอมไม่ยอมสับตีแล้วไว้สับตีแล้วไว้88กอดคอแล้ว
ประตู 8 ประตู
ประตู
8 8 8 8
ประตู
8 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
ประตู
เชนไทย
โอ้โห
โอ้โห
แม่หง
โอ้ยไม่เสียทีนะครับแล้วคู่
แก้ว
แล้วถ่ายทอดสดด้วย
แม่หงทอง น้องแก้ว เทพนรสิงห์ เขาแข่งแล้ว แข่งกับเจ้าแม่ ประดู่ทอง
ประดู่ทองที่เขาว่าแน่ ประดู่ทองที่เขาว่าแน่
ตึงตึง
แต่เที่ยวนี้พ่ายแพ้เทพนรสิงห์เอ๋ย
เอาตัดสินให้แข็ง
ผลการแข่งขันนะครับเรือที่ชนะเทพนรสิงห์88ครับ เข้าไปนิดเดียวแล้วสู้กันหยดติ๋งเลยนะครับหยดติ๋งเลย
โอ้โห ไม่แน่ครับ
โอ้โห
ยังมีอีกน้ำหนึ่งหัวใจจะวายกับน้ำสองนี่แหละ
ใช่
ขอเชิญครับ
แล้วเซียนน้ำเงิน ยังไงก็บรรยะบรรยังนะครับบรรยะบรรยัง